สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวโรงแรมที่ Sacramento นะคะ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรม AC Hotel พอเปิดประตูห้องเข้ามา อันดับแรกที่ทำก็คือเช็คห้องน้ำค่ะ ออกมาจากห้องน้ำก็จะเจอตู้เย็นค่ะ มีน้ำเปล่าให้ 2 ขวด น้ำฟรี แล้วก็จะมีกาแฟ เครื่องทำกาแฟสำหรับตอนเช้านะคะ อันนี้เป็นที่นอน แล้วก็วิวหลังห้องค่ะ หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกไปหาอะไรทานกันค่ะ เป็นอาหารเย็น แล้วมาเจอสวนสาธารณะค่ะ คนแถวนั้นเขาบอกว่าช่วงซัมเมอร์จะมีนักดนตรีมาร้องเพลง แล้วก็มีร้านอาหารขายอาหารมาเปิดขายในที่สวนสาธารณะตรงนี้นะคะ ตอนที่ไปเดินนี้ก็ประมาณ6โมงเย็นนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะเข้ามาตรงจุดนี้ได้เนี่ย เขาก็จะต้องมีการตรวจ Real ID บ้านเราก็จะเหมือนกับบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จะดื่มแอลกอฮอล์เขาก็จะมีสายรัดข้อมือให้ แล้วก็จะมีรถตำรวจจอดอยู่ตามจุดต่างๆ รอบบริเวณสวนสาธารณะนี้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านอาหารเป็นเต็นท์นะคะ ตอนนี้กำลังยืนรออาหารอยู่ค่ะ เพราะว่าสั่งเสร็จแล้วก็ต้องรอคิว หลังจากที่ได้อาหารแล้วเราก็จะไปเดินหาที่นั่งกินข้าวกันนะคะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศที่นี่ร้อนนะคะ ร้อนมาก อันนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว พระอาทิตย์ตกน่าจะประมาณ2ทุ่มนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเช็คเวลาไม่แม่นเหมือนกัน ที่นี่เห็นคนไร้บ้านเยอะมาก ตามถนนตรอกซอกซอย มีแทบทุกจุด เขาจะนั่งอยู่ตามร่มไม้ ตามเก้าอี้ ตามห้องสมุด ประสบการณ์ที่เจอโดยตรงกับตัวเองคือหลังจากที่เช็คเอาท์จะออกจากโรงแรม มาที่จอดรถของโรงแรม ปรากฏว่าป้ายทะเบียนรถโดนพังค่ะ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่เสียหายเล็กน้อย บริษัทเช่ารถก็น่ารัก เขาไม่คิดค่าเสียหายเพิ่มเติม เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้เกิดจากเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ